เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับอยู่ผมบอส Steep Family ก็อยู่กับน้องๆใน clan นะครับอยู่กับแมนอยู่กับไข่นะครับวันนี้ครับเราจะมารีวิว skin ลูกซองควงนะครับของ DTAC นะครับว่าเขาบอกว่ามัน nerf โดน nerf อันแบบธรรมดาลูกซองควงมันโดน nerf damage เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูครับผมเดี๋ยวเรานะครับก่อนแรกนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปในโหมดฟรีสไตล์ก่อนนะครับไปที่สนามยิงเป้านะครับแล้วเราจะดูกันว่า damage ลูกซองปัจจุบันนะครับมัน damage เท่าไหร่นะครับลูกซอง DTAC นะที่ถืออยู่ก็คือไข่หวานถืออยู่นะครับก็เป็นลายลูกซองอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าโดน nerf จริงหรือเปล่านะครับ เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดฟรีสไตล์นะครับผมเดี๋ยวเราไปที่สนามยิงเป้ากันนะฮะ โอเคครับผมนี่ผมมากับชุดสีฟ้านะครับ ก็คือให้กับธีม DTAC หน่อยนะครับเป็นแบบ กล่อง DTAC เราก็ต้องแบบให้ชุดมันเข้ากับธีมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมนี่ครับลูกซองแบบไม่มี skin เลยนะครับเขาบอกว่ามันโดน nerf จริงหรือเปล่าผมมายืนชิดนี่นะฮะแล้วก็ยิงที่ตรงกลางคือหัวนะครับ หัวอยู่ที่ประมาณ 93 นะครับ นะฮะแล้วก็ในลองแบบขอบๆนะครับ หรือว่าตัวนะครับผม อยู่ที่ดอกละ 17 นะครับอยู่ที่ดอกละ 17 นะครับ แล้วก็ทางระยะไกลครับ อยู่ที่ 82 นะครับ แล้วก็ตรงตัวครับ ประมาณ 15 นะผมว่า เนี่ยประมาณ 15 นะครับ มันยิงได้แค่ ถึงอัน3ป่ะวะอัน3มันก็ยังถึงอยู่นะครับ เห็นไหม มันก็ยังถึงอยู่นะครับเดี๋ยวดูสีแดงนะครับ 11 ครับเฮ้ยมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอไข่ไกลถึงป้าย4เลยเหรอวะลูกซองควงอะ
ใช่ใช่ ไกลมาก ระยะประมาณ เอ่อกาก่อน
ถึงป้าย5 ป่ะของไข่ถึงป้าย5ป่ะลูกซอง
หนึ่ง
skin ของ DTAC อะถึงป้าย5ป่ะ ดูเลยดิ
ไป
นี่ครับก็หัว 98 นะครับไม่ถึงป้าย5ใช่ไหม ถึงเสาไหมเสารุ่น60ก็เอาง่ายๆครับเราวัดง่ายๆเลยนะเราวัดง่ายๆนะครับคือวัดที่ป้ายแรกครับ หัวอยู่ที่93นะครับ อ่ะหัวอยู่ที่93นะครับแล้วก็ ปลายนะครับ อยู่ที่ดอกละ17นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเปิด skin ลูกซองควงนะครับของ DTAC กันว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับใครเปิดไปสักกี่กล่องแล้วใคร
เปิดไป ก็เยอะนะ30กว่า30 40แล้ว
ก็วิธีการเติมนะครับของโค้ด DTAC นะครับวิธีการเติมนะครับก็คือมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ประกาศครับคือให้น้องๆนะครับเข้าไปที่เว็บ DTAC หรือแอปพลิเคชันของ DTAC นะครับใครที่ต้องมีซิม DTAC เท่านั้นนะครับถ้าไม่มีหรือว่าฝากเพื่อนก็ได้นะครับผม โอเคนะครับไม่มีซิมอยู่แล้วก็โหลดแอป DTAC มาเลยครับแล้วก็จะมีรายการให้ซื้อนะครับผมก็ซื้อแล้วก็กดคลิกเขาจะส่งโค้ดมาที่แคมเปญนั่นเองนะครับผม อ่ะพอได้โค้ดจากแคมเปญมาแล้วนะครับให้เรามาที่ตรงนี้ครับผม แลก item code นะครับแลก item code ได้ที่นี่นะครับแล้วกดเข้าไปครับและให้น้องๆนะครับกรอกโค้ดที่ได้รับจาก DTAC นั่นเองนะครับกรอกไปให้เสร็จเลยเดี๋ยวพี่กรอกโชว์น้องๆโอเคไหมโอเคครับน้องๆเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนะครับพี่กำลังจะกดซื้อโค้ดนะครับพี่จะซื้อทั้งหมด8โค้ดนะครับเอ้ย4โค้ด8กล่องนะครับ4โค้ด8กล่องนะครับโอเคโค้ดนะครับน้องๆอย่าเอาไปใส่นะครับพี่ไม่ได้แจกโค้ดนะครับมันใส่ได้แค่ของพี่คนเดียวนะครับน้องเอาไปใส่มันก็ไม่ติดนะครับ มาเดี๋ยวพี่เริ่มใส่โค้ดก่อนนะครับมาเริ่มใส่โค้ดกันเลยนะครับ โอเคพี่ใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดใช้รหัสครับผมแล้วกดตกลงครับผมนี่มันจะได้เป็น M เห็นไหม M1887 นะครับก็คือเป็น skin ลูกซองนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วฮะของรางวัลนะครับมันจะเด้งไปอยู่ที่ ตัวเราเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปออกเข้าเกมใหม่นะครับมันเด้งเข้าตัวโดยอัตโนมัตินะครับดูกันครับผมเอ้ยเสียงพี่หายวะอ๋อนึกว่าหาย นี่ครับพี่มีทั้งหมด8กล่องนะครับเดี๋ยวพี่จะกดเปิดเลยฮะพี่จะเปิด8กล่องไปเลยไหมฮะไข่ เปิด8กล่องไปเลยไหม
จัดที่เปิดไปดิเปิดได้ถาวร
แล้วเปิดทีละหนึ่งแล้วเปิดทีละหนึ่งทีละหนึ่งไป
ทำอะไรครับ
ทีละหนึ่งไป
เปิดทีหนึ่งแล้วก็สองสองแบบว่ากดทีละสอง
มันเปิดทีละสองไม่ได้ได้3กล่อง อย่าลืมเปิดเป็นกล่องมันเปิดทีละสองทีละสามไม่ได้มาผม ได้3วันนะครับเมื่อกี้เปิดถ้าผมกดตรงนี้ตรงไอปึ๊บ7วันครับ3วัน7วันแล้ว ถามว่าไม่ได้โอ้โห24ชั่วโมงครับมาครบแล้วฮะ มาครบอย่างงี้24ชั่วโมงครับใคร ลองโดนเด็กฮะ24ชั่วโมง
ครับรสเกลือ
เลขหนึ่งครับโอ้โห3วันเปิดสองไปเลยโอ้โห7วันกับ3วันโอ้ผมไม่ได้ถาวรเลยครับน้องๆพี่ไม่
เกลือคว่ำครับรสเกลือคว่ำ
ได้ถาวรเลยครับพี่ไม่ได้ถาวรเลยน้องๆโอ้โหพี่ทำไงดีครับพี่ไม่ได้ถาวร
คุณจะมาเปิดแปดกล่องแล้วคุณได้ถาวรไม่ได้ผมเปิดสามสี่
เฮ้ยผมได้ XM8 ถาวรลายมังกรครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารีวิวของ DTAC นะครับไอ้ก็เชิงรีวิวแหละครับผมรีวิว skin ปืนนะตอนนี้ผมขอเปิดปืนนี้เล่นก่อนนะครับ เปิดปืนเล่น3กล้อง รู้ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะครับผมเดี๋ยวผมขอไปใส่ skin ก่อนนะครับน้องๆทุกคนนี่ครับ39วันครับ เมื่อกี้ผมเติมเพิ่มไปด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่โหมดฟรีสไตล์กันไป มาผมเดี๋ยวผมจะลองยิงนะครับ damage ปกติตอนนี้เมื่ออันที่แล้วเป็น98นะครับ ปั้ม99ครับ2ดอกคือร่วงฮะ ดูไปปลายนะครับ ไปปลาย18นะครับจาก17นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ นี่นะครับ ผมว่ายิงอย่างเงี้ยไม่รู้ครับเดี๋ยวเราไปสร้างห้องยิงเป็นตัวแล้วกันนะครับผม
นู่นนู่นบนนู่น ไม่ได้
มาดูตัวนะครับมาดูตัวครับท่านผู้ชมนะครับ ดูที่ตัวนะครับ ตัวอยู่ที่ดอกละ10นะครับใส่เกาะนะครับแมนลองถอดเกาะดิ ปั๊มด้วยแล้วถอดเกาะมา วงบีบแล้วแมนถอดเกาะหน่อยโอเคมานะพร้อมนะ
เอาละพี่
ถอดเกาะนะครับ อุ้ย18เดี๋ยวแมนเลือดไม่เต็มเหรอ แมนเลือดไม่เต็มเหรอ
เต็มเต็มเต็ม เต็มเต็ม
เลือดเต็มหลอดโดนดอกละ18อะนะ
ใช่มันมีสิทธิ์ติดด้วยพี่
ล่วงเลยเหรอ
ล่วงเลย
18อ่ะไข่ลองใหม่ไข่เฉย เนี่ยดอกละ16
เขาใส่เกาะเขาใส่เกาะเขาใส่เกาะ
มา 17นะครับมาดูแมนเต็มแล้วบอกพี่นะดูอีกรอบนึงนะครับแมนถอดก่อนนะ
เต็มเลยพี่ไม่มียาเนี่ยยาหมดแล้วพี่บอกขอยาหน่อย
โอเคมาลองนี่แบบไม่ใส่ก่อนนะใช่ปะ อ่ะลอง ดอก14ประมาณ14ถึง16ป่ะประมาณ14ถึง16นะครับแล้วดูหัวนะครับ
ใช่
หัวดอกละ99 ตามในเป้าเลยนะครับ
กันนัดเดียว ก็นัดเดียวครับ
ประมาณ 13ถึง14ก็ยังไม่ตายถ้าไม่ลากขึ้นหัวใช่ไหม
อุ้ย
งั้นลองหัวนะลองมาระยะนี้นะระยะ 1เป้า
ไม่ได้
เท่าไหร่วะ61ก็ยังน้อยอยู่นะนอกจากแบบไม่ใส่เกราะแล้วมั้งพี่ว่าไม่ใส่เกราะเปล่า
ใช่พี่
ไหนลองแบบถอดออกหมดเลย
พี่ไข่ skill หน่อย มีไหม
นะครับมาลองดูไข่กัน ลองดูไข่นะครับ บอกไข่พี่ลองยิงไข่นะ โอเคงั้นผมจะลองที่หัว
พี่ไข่ถอดก่อนหน่อยพี่ไข่ถอด
ไม่ต้องถอดใส่เลยใส่เลยพี่จะลองใส่
เกาะถอดเกาะ ใส่เกาะยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆใส่เกาะยืนนิ่งๆเกาะสามหมุนเนี่ย ใส่ยืนนิ่งๆ
โอเคนะครับดูที่หัวนะครับผมจะลองเล็งหัวนะครับ เฮ้ยมันเล็งตัว ปั๊มด้วยเลย โอเคผมจะปิดอันนี้นะครับเพื่อการที่แบบ
เหลือ 120พี่120
120เหรอนั้นผม ควบคุมเองนะครับนั้นลองหัวนะลองหัวแม่นะ เฮ้ยไม่โดน
เป่า
99นะก็ยัง
นัดเดียวบินมัน
99ก็ยังแรงอยู่นะครับลากหัวได้ก็คือจบนะครับลองยิงเฉียดดูนะครับ
นัดเดียวบินหมดเลยพี่
นี่ครับผมเลยลองยิงเฉียดดูนะครับ
ใจเย็น
นี่ครับ
เดินไม่เต็มเลยพี่
มาลองยิงเองมาบอกใครรู้เลยมา ไหนพี่ขอดูใคร
พี่ไข่เหรอ
มา
ยิงเลย โดนขับพี่ไข่เลยโดนเลยพี่ไข่ลูก เอาละฮะจุดนี้เอาไหมฮะ เอาไปแล้วเอาอีกแล้ว
เอ้ย โอ้ผมไม่ได้ใช้ช่วยเล่นอะไรโคตรยากเลย มาเล่นกันธรรมดาเลยครับก็ถือว่ามันยิงได้แหละครับก็คือถ้ามัน nerf ก็
พี่ ธรรมดาใช่ป่ะพี่
ถ้ามัน nerf ก็คือทางแก้ครับซื้อ skin มาใส่ นะครับผมว่าน่าจะดีสุดแล้วเพราะนี่บวก damage 2คิดนะครับถ้าไม่บวก damage
พี่ไข่
ไม่บวก damage 2เนี่ยครับ น่าจะยิงเข้าประมาณ4กับ5นะครับ
ยิงไปเลย
น่าจะเข้าแค่4แค่5นะครับ
ขอได้ไหม
มาดิมาดูพี่มา
ขอได้ไหม เห็นไหมดิพี่ไข่ผมขอ
ดู
น้องขอน้องขอ น้องขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
มา ไม่มี ice wall ด้วยครับดันเลยครับคุณ เอาไอ้เหี้ยไข่โอ้โห อะไร ผมเล่นลูกซองไม่เคยได้เลยผมบอกเลยผมไม่เคยเล่นลูกซองได้
พี่เขียนโยคี
เฮ้ยผมซื้อผิด เฮ้ยผมซื้อผิดชิบหายแล้วเพื่อน ผมซื้อกอผิด
พี่เดี๋ยวซื้อ
มาดูลูกซองดูลูกซองกัน
เดี๋ยวเอากรอบไปให้ก็ได้พี่
ผมยอมนะครับถ้าคนในแคนท้าดูลูกซองผมบอกเลยผมยกธงขาว ผมเล่นลูกซองไม่เป็นทุกลูกซองอะครับไม่ใช่แค่
ผมแพ้
ไอ้เหี้ยเอาผิดคนครับ เอ้าโอ้พวกคุณอย่าเดินไปเดินมาดิอย่าเดินไปเดินมาดิผมหลงหูผมหลงไปผมก็ยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่ นะครับถ้าลูกซองนี่ผมยอมครับผมแบบกราบเลยผมยอมแพ้ ลูกซองนี่ผม
พี่โบ๊ทยิงกันเลยไหมพี่
ไอ้พี่ดูดวลก่อนดูก่อนทีละคนทีละคนโอ้ ไม่เก่งจะลงเว้ย
พี่ไข่ไป
อ๋อแล้วบอกพักครับแล้วบอกพักแล้วบอกพัก มาดีครับ
พี่ไข่พักก่อนพี่ไข่พักก่อนเอาขอ AW พี่โบ๊ท AW อ่ะ
ไม่เอาโอ้โห
นี่
ได้ได้ได้
อย่าเพิ่ง
ได้ได้เอวมา
อย่าเพิ่ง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 เอาไปเริ่มเลยไปแล้ว
เริ่ม ขอลบอ้าว
น้องไปแล้ว
มา
นู่นครับ เอ๊ะ บะบุยบะบุย หัวแคนนะฮะลองแคนนะฮะ ไข่จะแตกนะ เออเรียบร้อย
ซ้ำผมต้องซ้ำเขานะครับ
มาเลยพี่โบ๊ทมา
<laughs> ผมชนะคนเขาแล้วหนึ่งคน
เลยพี่ อย่า น้อง
คุณแมนคุณโดนผมแน่
เย่ พี่ผมบัก
ผมจะขังไอ้แมน ไอ้แมนมันโกงขัง เป็นคลิปที่ผมเล่นกากที่สุดแล้วผมบอกเลยลูกซองเลย ถ้าใครใส่ลูกซองนะครับก็อย่าลืมนะครับไปซื้อเก็บไว้นะครับผม skin DTAC เขาโคตรดีผมบอกเลยถ้าใครเล่นลูกซองเนี่ยต้องมีนะครับ ใครเล่นลูกซองต้องมีนะครับผมบอกเลยนะครับสาย DTAC นะครับคือยังไงปืนนี้ไม่น่าเอากลับมาขายแน่นอนนะครับปืนนี้น่าจะเป็นแบบของ Unlimited Edition มากๆนะครับผมว่าปืนนี้น่าจะเป็นของ Limited อะนะครับใช่ไหมไข่ ปืนลูกซองนี้น่าจะเป็น Limited เลยนะของ
อะไรพี่
DTAC อะน่าจะไม่เอากลับมาขายเหมือนพวก
ใช่
Roblox เหมือนพวกเพราะผมรู้สึกว่า DTAC นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้เกม
อ่า
Free Fire ทุกรายการแข่งนะครับผมเห็นแบบตั้งแต่ซีซั่นแรกจนซีซั่นนี้นะครับน่าเป็นผู้สนับสนุนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ นะครับน่าจะเป็นนะครับปืนที่ rare แล้วก็คงไม่เอากลับมาขายไม่คงเอามาขายเหมือนพวก Roblox skin
ไม่
ตัวละครที่มีของ DTAC แล้วก็สัตว์เลี้ยงของ DTAC Roblox อะไรเงี้ยแล้วก็ปืนเนี้ยไม่น่ามีมาขายแน่นอนครับผมในเกม Free Fire นะครับของที่ rare ที่สุดก็คือน่าจะเป็นของ DTAC นะครับนะถ้าแบบคนบอกว่าเฮ้ยของนู้นของนี้กลับมาผมเชื่อเลยว่าของ DTAC ไม่น่าจะกลับมานะครับมาครั้งเดียวก็แล้วเราไม่น่าจะมาอีกเลยนอกจากจะช่วงกิจกรรมจริงๆนะครับแล้วโค้ดนี้นะครับผมนะยังเหลือเวลาอีกยาวนานนะผมหมดเขตการเติมโค้ดนะครับผม30มิถุนายนนะครับก็คือถ้านับจากเดือนนี้ก็ประมาณอีก2เดือนได้ครับผม นะฮะก็ลองไปสมัครเน็ตเล่นกันดูนะครับแล้วก็ลองเอาโค้ดนะครับผม
แย่
มาใช้กันดูนะครับผมเชื่อเลยว่าทุกคนน่าจะชอบกับ skin ปืนนี้นะครับผมสีฟ้าทองนะครับแล้วก็มันเท่อะใช่ไหมไข่ถ้าคนสายลูกซองแบบไอ้ไข่สายลูกซองแบบลดระยะลดระยะแต่บวกแม่นยำนะครับพวกที่แบบใช้ช่วยเล็งนะครับหรือว่า
ใช่
พวกที่ใช้ช่วยเล็งนะครับมันจะแบบบวก damage กับแม่นยำนะครับลดแค่ระยะนะครับยิงไกลเพราะลูกซองนี้มันยิงได้ระยะ ใกล้แล้วก็ประมาณอีกสัก10 เมตรนะครับผมก็นั่นนะครับประมาณนั้นเหมือนที่ป้ายที่3อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้นกำลังระยะประมาณนั้นกำลังโอเคกำลัง work เลยนะครับสำหรับระยะนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับสาวกลูกซองควงนะครับอย่าลืมมี skin นี้เก็บไว้นะผมโอเคนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับผมกดจอยข้างๆปุ่ม Subscribe นะผมเพื่อเป็นสมาชิกหรือแฟนตัวยงนะครับนะฮะเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะฮะโอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมกับคลิป Free Fire ขอบคุณน้องๆใน clan มากๆนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่แบบพี่กากที่สุดแล้วล่ะ
รู้เพิ่งรู้ตัวเหรอครับเพิ่งรู้ตัวเหรอครับคุณเด็กชายนายโบ๊ท
โหดถามเก่งนะ
โอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ